ครับสำหรับวันนี้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับก็จะให้มาศึกษาเรื่องของการเขียนสัญลักษณ์ของธาตุแล้วก็เอานำธาตุนั้นนะครับมาเขียนสูตรเคมีนะครับ นะครับสำหรับเอกสารที่จะให้นักเรียนศึกษาคือหน้า สี่สิบหก นะครับเป็นการเขียนสัญลักษณ์ของธาตุนะครับว่ามีลักษณะการเขียนอย่างไรนะครับโดยใช้ภาษาอังกฤษเข้ามาพิมพ์ใหญ่เป็นพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กเขาใช้อย่างไรนะครับก็มาดูก็นักเรียนศึกษาเอานะครับแล้วก็ในหน้า สี่สิบเจ็ด นะครับก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเขียนสูตรเคมีนะครับให้นักเรียนเขียนฝึกดูจากตารางแล้วก็ พิจารณาเอานะครับว่าใช้สูตรเคมีเขาเขียนอย่างไรนะครับ ต่อจากนั้นนะครับในหน้า สี่สิบแปด นะครับก็ให้นักเรียนทำกิจกรรมสองข้อนะครับเกี่ยวกับสารประกอบแล้วก็สารประกอบของก๊าซไฮโดรเจน คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ โดยมีอะตอมของธาตุเป็นองค์ประกอบอย่างไรบ้างนะครับหลังจากนั้นนักเรียนก็ นำมา เขียนลงสมุดนะครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มไลน์ห้องม หนึ่ง นะครับสำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมเพียงเท่านี้นะครับขอให้นักเรียนโชคดีนะครับสวัสดี